สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มานาสวัสดีเร็วลูก สวัสดีคุณป้าเร็ว นางหลินกับมานาพี่น้อง มานาใส่ที่คาดผมให้หมดจะได้น่ารัก ได้สวย อืมเป็นนางเลย <laughs> มานาสวัสดีก่อนสิคะ สวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงค่ะ คุณพี่คุณน้องแล้วก็รุ่นเดียวกับหนูด้วย สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ แม่นเราจ่าวันอาทิตย์บ่น้องมานี่ จำผิดบ่นี่ พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสาม พรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ สงกรานต์วันปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย แต่ก็บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปเที่ยวใส่ไปสักก็บ่ได้ <laughs> ทุกคนก็ ห้ามคือกันพี่น้อง เล่นอยู่บ้านเท่านี้ล่ะจ้ะเล่นกันอยู่สองสามคนนี่ล่ะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มานาก็ลงไปรดน้ำคุณปู่เนาะลูกเนาะ ปีใหม่แล้ว สงกรานต์แล้ว เพิ่นนั่งเล่นนะ ตุ๊กตาเหมือนหนูเลยลูก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนั่งเล่นกับมาหน้าสองคนนี่แม่แม่ลูก อยู่ในห้อง ห้อง วี ไอ พี มันเบิ่งเอาเด้อ นี่แหละมันนอนกับลูกมันนี่ตรงนี้
ใจยังบนเรา
นั่งอยู่เฉยๆนั่ง มานา <laughs> สิล่มแล้ว มานามองกล้อง ไม่เอาไม่จับไม่จับนะลูกนะมันสกปรก มามาดู มาป้องเหม่งแล้วก็ป้องเหม่งป้องเหม่งป้องเหม่งป้องก็ป้องเหม่งป้องเหม่งป้องเหม่งเหม่งก็ป้องเหม่งป้องเหม่งสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอเร็ว สวัสดีค่ะคุณ คุณป้า คุณลุงคุณน้าคุณอาทั้งหลาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อืมขึ้นก่อน อือหือชื่นใจจังอือหือชื่นใจจัง ชื่นใจจังก็สมาชื่นใจจังชื่นใจจังสมาชื่นใจจัง ชโยชโยชโยโหฮิวชโยโหฮิว มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักทองแตงโมชัยโยโหฮิวลูกนะ เบิ่งนะเบิ่ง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 กล้องให้แม่หน่อยกว่าคนสวยของแม่ บ่พอใจเลยค่ะ ว้าวออกแล้วเหรอ ว้าวเป็นปลอกคอไปเลย เป็นหมาน้อยไปเลยทีนี้ เป็นหมาน้อยมานาปลอกคอเลย อืมขยับก่อนเด้อ ขยับขยาย ขยับขยายแม่แม่ออกให้มาแม่ออกให้ มาแม่แม่ออกให้ค่ะ นะ คุณมานาน้อย เด็กหญิงสุพรรณี สุพรรณีเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ชื่อจริงหนูชื่อสุพรรณี ส่วนแม่ชื่อสุภาวัน ลูกชื่อสุพรรณี พ่อก็ชื่อเพชรบ่าวเพชรชื่อเล่นกับชื่อจริงอันเดียวกันพี่น้อง ชื่อเพชร ส่วนแม่ ส่วนแม่ก็สุภาวัน ส่วนลูกก็สุพรรณี ความหมายของเขาก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ความหมาย คำว่าสุพรรณี สุพรรณีศรีขอดเขตนามสกุล เออแมนบอ แมนบอลูก แมนบอคะ แมนบอคะ สุพรรณีอะไรนะ สุพรรณีศรีขอดเขตใช่ป่ะ หืม ใช่ไหมเอ่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันวันละนิดจิบแจ่มใส ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย